ไหม
เอาเลยไหมเอ่ย
เริ่มเลยไหม
โอเคค่ะเอาวันนี้งานเป็นไงคะวันนี้มาเปิดตัวใน brand ambassador ของ
อะไรนะ อ๋อรู้สึกดีมากครับรู้สึกดีมากเป็น brand ambassador ของ Acuvue ก็เกี่ยวกับ Contact Lens เนาะก็ ดีใจครับที่เขาคิดว่าเราตาสวยนะครับ
ชวนโฟร์ทมาด้วย
ใช่คุณพลมาด้วยแขกรับเชิญ
ใช่ครับ มาร่วมแสดงความยินดีครับกับเจมีไนน์
อย่างวันนี้กิจกรรมก็คือมีแบบหลายอย่างเลยกับแฟนๆ
ใช
ใช่ครับใช่ใช่มีเล่นเกมเล่นเกมสองเกมแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งถ่ายบ่ายไป
่
เป็นยังไงคะแฟนๆมาแบบ350 คน
ในนี้ใช่ไหมครับโอ้ดีมากคนเยอะมากครับคนเยอะมากมีคนข้างนอกด้วยน่าจะรอกันนานมากก็ขอบคุณทุกคนที่มารอกันแล้วกันครับ
พี่เจมส์โชว์เพลงใหม่ตัวเองครั้งแรกด้วย
อ๋อใช่ใช่วันนี้โชว์ไปมีอะไรนะมีเพลงกำแพงหัวใจ
ไม่เคยร้องมาก่อนเลยเพลงนี้
แล้วก็เพลงรักแล้วก็ ทิปโท
อ่า
สองเพลงสองเพลงแรกกับสองอันท้ายไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนอยากลองร้องดูเพราะชอบครับ
พูดถึงตัว product นะคะอย่างเราเองเป็นคนแบบใส่คอนแทคเลนส์อะไรอย่างงี้แล้ว
ครับ ใช่ใช่คือผมเพิ่งไปตรวจมาค่าสายตาว่าผมอะสายตาเอียงผมก็เลยคิดว่าต้องใส่แว่นหรือใส่คอนแทคดีผมก็เลยใส่คอนแทคเพราะว่าด้วยความที่เราต้องทำงานด้วยแล้วการที่ต้องแบบ
เจอแสง
เรียกว่าเออเจอแสงทุกวันมันมี UV มันแห้งมันต้องเพิ่มความชุ่มชื้นอะแล้วก็ด้วยความที่เราสายตาเอียงด้วยอันนี้ก็ช่วยด้วย
แนะนำโค้ดไหมคะแนะนำโค้ด
อ่าโค้ชใส่เป็นไหมเพื่อน
ครับแนะนำวิธีใส่แบบว่าคอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยปกติก็ใส่ประจำแล้วแต่ว่าใส่ไม่เป็นอะไรเงี้ย
วันนี้ใส่ไม่เป็น
ใช่วันนี้ใส่ไม่เป็น
ตอนนี้ใส่ไม่เป็น
ใช่ก็เลยมาให้แบบเจมีไนน์สอนอะไรเงี้ย เขาก็สอนวิธีที่ถูกต้องวิธีการใส่คอนแทคเลนส์อะไรเงี้ย
แล้วเขาสอนแล้วเป็นยังไงสอนดีไหม
สอนดีไหม สอนดีครับสอนดี
ได้แหกตาและจิ้มเข้าไป
ให้แหกตาแล้วจิ้มเข้าไป
ตอนนี้ใส่เป็นแล้วเนาะ
ใส่เป็นแล้วครับแบบว่าใส่คล่องเลย ไอ้ที่อะไร3 นิ้วใช่ไหม
นี่
ฝากหน่อยค่ะ
ครับก็ในฐานะของ Brand Ambassador นะ ก็ขอฝาก Acuvue ด้วยแล้วกันครับ เป็นแบรนด์ Contact Lens ที่ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะใช้กันครับ แล้วก็เป็น Contact ที่ผมว่าดีมาก ๆ เพราะว่าช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของตาเราให้เราก็ใส่สบายด้วยใส่ได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ช่วยเรื่องแสง UV ด้วยครับ เพราะเราเจอแบบโทรศัพท์เราเจอพวกไฟอย่างเงี้ยทุกวันก็อยากให้ทุกคนปกป้องสายตากัน แล้วก็ ทำให้ตาชุ่มชื้นใสกิ้งไปเลยกันนะจ๊ะ
ค่ะ โอเคเอามาเรื่องเราดีๆเนาะล่าสุดเพิ่งไปคว้ารางวัลมาที่ Seoul Music
อ่า Seoul Music
อ่
Award
Award
าใช่แล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นที่ราชมังเลยอะไรเงี้ยแล้วมันใหญ่มากตอนแบบว่าตอนเข้าไปแต่งหน้าแล้วเห็นเวทีรู้สึกว่า
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้น
โหตื่นเต้นมากเพราะว่ามันแบบว่ากว้างมากใหญ่มากเป็นสนามบอลอะไรเงี้ยแล้วก็พอโชว์จริงก็ได้เห็นแบบว่าพี่ๆแบบว่าศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยไอดอลอะไรเงี้ยเขาเก่งมากๆอะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้แบบว่าเออให้ใช่
เออ หลายๆคน
มันตื่นเต้นขนาด
ใช่
เออ
ไหนคะพอเราขึ้นไปแล้วเราเห็นแบบว่าพี่ๆศิลปินเกาหลีแบบโอ้ย
ซึ่งเขาเป็นระดับแบบระดับโลกอ่ะเออ
เสียงทางนั้นเลยอ่ะเขาระดับแบบ
ใช่ครับดูแล้วแบบใจฟูเพราะว่าแต่ละคนเก่งมาก
เออ
เป็นไงล่ะคะ
เป็นไงครับ
ครับก็ เวทีราชมังความฝันสุดๆก็
มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ
ได้ไปแล้วเออไม่ใช่ใครก็ได้แล้วคือมันแบบ ทุกคนอ่ะผมว่าศิลปินทุกคนอ่ะใฝ่ฝันต้องไปยืนที่นั่นได้สักครั้งหนึ่งซึ่งเราก็ได้ขึ้นไปแล้วแล้วคือแบบดีใจมากๆเพราะว่า ได้ไปรับรางวัลด้วยได้ไปโชว์ด้วยแล้วก็ได้ไปเจอพี่ๆศิลปินเกาหลีด้วย เยอะแยะมากๆแต่ละคนหล่อเลยหล่อสวยๆกันเยอะเลยก็ <laughs> สักวันหนึ่งผมจะทำให้ได้เก่งเท่าพี่ๆเขานะครับ
เออพูดถึงรางวัลของเราหน่อยเนาะไทย Best Artist Award ใช่ไหมที่เราได้มา
ครับ ใช่ใช่ใช่เป็น
อ่า
ไทย Best Artist Award ใช่ก็ได้กันสองคนครับ
Artist อืม
ดีใจมากดีใจมากขอบคุณที่ทุกคนเห็นคุณค่าในงานที่เราทำแล้วกัน เพราะว่าเราก็ทำเพื่อมอบความสุขให้ทุกคน แล้วในเมื่อทุกคนมีความสุขแล้วก็ถือว่าเป้าหมายของเราสำเร็จแล้ว ก็ดีใจครับที่ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเรา แล้วก็เราก็จะพยายามทำให้ได้ดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
อ่าแล้วแต่ครับผม
นั่นแหละดีใจมากครับ ไม่คิดว่าชีวิตนี้ เด็ก 19 ชื่อโฟร์ทณัฐวรรธน์จะขึ้นไปอยู่บนราชมังครับ ก็เป็นความฝันของผมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็ขอบคุณ ที่จริงได้รางวัลนี้เพราะว่าแฟนคลับเลยครับ
อืม
ใช่เพราะแฟนคลับโหวตให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณเวทีนู้นด้วยอะไรเงี้ยที่เป็นแบบว่าเวทีของเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็มาเห็นแบบว่าคุณค่าของศิลปินไทยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่
อืม
พวกเราสองคนทำอะไร
ค่ะ
ก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้แฟนคลับแบบว่ามีความสุข
มันเป็นก้าวหนึ่งที่เป็นบรรทัดฐานใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> ที่ทำให้แบบเฮ้ยมันเริ่มต้นมาแล้วรางวัลต้นปีมาก็ได้รางวัลนี้เลย
ใช่
อืม
เออ
เออใช่ใช่
เปิดปีเลย
เปิดปีเลย
ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ
เปิดปี
เออแรกของปี
ในปีใหม่ เพราะว่าเป็นรางวัลแรกของปีเลยวันที่2พอดีครับ
แบบนี้มันจะกดดันในปีนี้ว่าเราต้องทำผลงานให้มันดีให้แบบว่ายิ่ง
อืม
ใช่
ขึ้นไหมคะ
ก็เป็นแรงบันดาลใจครับที่ทำให้แบบว่า เออ เราไหนๆก็ได้รางวัลแล้วก็ทำให้แบบว่า
ได้ต่อไปเรื่อย
ปีเราอ่ะ
ไม่ทำให้แบบว่าสมกับแบบว่าเขาให้มารางวัลมาอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ได้ข่าวว่าก็ไปส่งแฟนเยอะ แฟนศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยตกแฟนๆมาเยอะอะไร
ตกใครครับ
ตก
เงี้ย
จริงเหรอตกด้วยเหรอ
แฟนๆศิลปินเกาหลีเหรอ
เพิ่มมาจากเวทีนี้อะไร
หรอ
อ๋อเหรอ
ก็เนี่ย
ไม่รู้ ครับ
ตำนานน้องเสื้อเทา
เนี่ย
น้องเสื้อเทา
ตำนานน้องเสื้อเทา
อ๋อน้องเสื้อเทา
ใช่แล้วเขาก็พอไปเจอในงานอีกอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
หมายถึง อ๋อเหรอ
เสน่ห์คุณเป็นเบา
ตายแล้วผมว่าผมโดนแฟน
ตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว
ผมว่าผมโดนไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ศิลปินเกาหลีตกมากกว่าเพราะว่าเขาแบบว่าแต่ละคนเก่งมากแล้วก็หล่อแล้วก็สวยทุกคนมากเลย
เรามีชื่นชอบใครเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ
ที่แบบเห็นแล้วแบบโอ๊ย สั่นเลยอ่ะ
ตายแล้ว
ๆเห็นแล้วไปแล้ว
เห็น
ตายแล้วอีกแล้ว
ใจมัน
ไปแล้วอ่ะ
เห็นแล้วใจมันเต้นเลย
โหมัน ตายอะไรบ่อยขนาดนั้นเพื่อน
ไม่บอกดีกว่าจะเขินแต่ว่าเป็นวง girl group วงหนึ่งอะไรเงี้ยผมเด็กเขานั่งข้าง หลังผมอะ
girl group girl group
แล้วผมมองไปทีไร โห ตายแล้ว
มันแสบตา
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 แบบออร่ามันกระแทกตาอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็เอ้ยผมมองเขาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว
<laughs>
นั่งแล้วขาสั่น ใช่ใช่ใช่
เจมีไนน์อะครับ
มันจะมีอะไรมีคนที่ชอบไหมคะ
เจมีไนน์หรอ
มีคน ก็นั่นแหละครับน่าจะวงเดียวกันแหละ <laughs> ที่เราคุยคุยยิ้มยิ้มกันอยู่ตรงเก้าอี้นั่นก็นั่นแหละจะเป็น
ใช่แต่ว่าผมชอบวัฒนธรรมเกาหลีมากเลยนะเวลาแบบว่าเขาแสดงความ
ที่ ยืนแล้วก็
เขาจะลุกปุ๊บแล้วก็
เราสองคนก็อัตโนมัติเลยเหมือนกัน
ครับต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
เออ ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ก็คือแบบตอนที่ยืนขึ้นตบมือแล้วก็เขาเดินไปรับรางวัลแล้ว
ใช่ใช่
ก็ไม่รู้ว่าต้องนั่งตอนไหน
อืม
<laughs> แต่ก็นั่นแหละครับดีใจครับดีใจที่ได้ขึ้นไป
อย่างในปีนี้จะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันไหมคะ
มีครับ
เปิดกล้องไป
อ่า ใช่เพิ่งเปิดกล้องไป2
คิว
วันที่แล้วครับใช่เป็นเรื่องซีรีส์ชื่อว่า My Love Mix Up ครับ
เขียนรักด้วย ยัง
<laughs> เขียนรักด้วยยางลบครับก็ น่าจะ ใกล้ได้ดูแล้วครับกลางกลางปีมาครับใช่
แต่ว่าพอแบบเปิดกล้องแป๊บเดียวคนก็เตรียมรอตั้งตารอดูกันเต็มไปหมดแชร์รูปกันทั่วโซเชียลเลย
โอ้ดีดีแล้วครับดีที่กระแสตอบรับดีอย่างนี้ก็ดีครับขอให้ดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงซีรีส์ on ให้ทุกคนดูนะครับ ก็มีอะไรพิเศษรอทุกคนดูอยู่ให้เยอะมากๆเพราะว่ามีนักแสดงใหม่ด้วยมีเราสองคนใช่ไหมแล้วก็มีอีก3คนป่านอังเปาโชกุนก็
ใช่ครับ
เยอะแยะมากมายครับอยากให้ทุกคนไปดูกันครับแล้วก็ทรงผมใหม่พวกเราด้วยครับ
แต่กลางปีนี้ได้ดูแน่นอนเนาะ
ได้ดูแน่นอนครับ
อย่างปีนี้เองฐานแฟนคลับของเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างในปีนี้เองมีแผนที่จะจัด fan meeting ไว้แล้วหรือยังตั้งแต่
อุ้ยบอกไม่ได้บอกไม่ได้ แต่ว่าถ้าอยากให้มี ก็มีได้
ก็เรียกร้องพี่ถา
ใช่
<laughs> แล้วถ้าอยากให้มีก็ต้อง
มีโอกาสไหมมีโอกาส
กระแสตอบรับของทุกคนในซีรีส์เรื่องต่อไปก็ต้องดีไงก็ต้องมีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆถึงเขาจะเชื่อมั่นให้เราจัดได้ไง
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ติดตามเรากันต่อไปเยอะๆนะครับ
เออ
อยากจัดสเกลเท่าไหร่คะพวกเรา
เออ
อาจะมาอีกไหมคะจะมาอีกไหม
โอ้
ครั้งก่อน Impact ไปแล้วอ่ะ
ครับ
พูดลอยๆนะ
ก็คืออยากขึ้นอีกราชมัง
อยากขึ้นราชมังอีกแต่ว่า ถ้ามีโอกาสก็ วานด้วยครับพี่ถาครับ
ล่าสุดเนาะ
แล้วหลุด
ไปญี่ปุ่นมาไปไงทำไมไม่ไปพร้อมกันทำไมไม่ไปพร้อมกันเลย
ไม่ไปพร้อมกัน
ว่า
ไปไหนก็ผมบอกให้เขาตามมาแล้วเขาไม่ยอมตามมาไงเออก็เลย
ตายแล้วอุ้ยหล่อว่ะ
ฮะ
ดูตัวเองอยู่
ดูตัวเอง
ในจอ
ดูตัวเอง
<laughs> ไม่
โอ้ย เสียวมากเลยอะตายแล้ว
ก็ตอนนั้นไปญี่ปุ่นผมไปกับครอบครัวไง plan ไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่าโฟร์ผมไม่รู้ว่าโฟร์
ใส่สูทเลย
plan ตอนไหนแต่ว่าผมอะ plan ตั้งนานแล้วว่าผมจะไปแล้วก็เห็นโฟร์ไปต่อเลยก็งงเหมือนกันตอนแรกก็งงอ้าว ไปเหรอแต่ไปไม่กี่วันเองนี่
ใช่ ใช่พอดีติดงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลยไปพร้อมเจมีไนน์ไม่ได้ครับ
แล้วทำไมเราไม่ตามเขาไปอีกรอบนึงล่ะคะเราไป
ผมก็ติดงานเหมือนกันครับ
ต้องไปสอนเขาไงไปสอนเล่นสกี
มีงานมีการต้องทำ อ๋อครั้งหน้าครั้งหน้า
ต้องให้ครูสอน
อ่าใช่ใช่เขาเก่งเขาเล่นเก่ง
ครั้งหน้ารอขาเจ็บก่อน
เก่ง
เอ้ยรอขาหายเจ็บก่อน
ไปญี่ปุ่นไปคนละทีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะไปด้วยกันแล้วมิลาน
มิลาน
อ๋อใช่
แฟชั่นวีค
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
ประกาศแล้ว
เอาประกาศแล้วใช่ไหม
ประกาศแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะไปมิลานแล้วตื่นเต้นไหมโฟร์โฟร์
เฮ้ยตื่นเต้นมากครับก็ ไม่ค่อยได้ไปยุโรปครับตอนนี้จะได้ไปยุโรปแล้วก็ดีใจมากที่จะได้ไป เออแล้วก็ได้ไปเดิน fashion week ด้วยตื่นเต้นมาก
เราไปเดินเหรอเราไปเดิน
ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษ
เอ้ยไม่เอ้ย
เราไป
ไหม
เอาไม่ได้ไม่ได้
ซัก เราไปดูเรา
ก็ไม่ใช่ได้ไป fashion week อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออไม่เคยได้ไปแบบว่างานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ตื่นเต้น
เตรียมตัวยังไงคะ
เตรียมตัวไงครับ
ต้องเตรียมตัวยังไงเป็นพิเศษไหมแบบเออไม่
แฟชั่นเราต้องมาละ
บ้างแฟนๆทาง
เตรียมตัวเตรียมตั๋วเครื่องบิน
ตัวเครื่องบิน
เราไม่ต้องเตรียมเราเตรียมแค่ตัวเขาเตรียมให้
ครับครับเตรียมฟิตร่างกายให้พร้อมครับจะได้ไม่ป่วยเวลาไป ต่อยมวยมา
ตายแล้วอย่าต่อยกูก็พอ
ต่อยมวยทำไมคะต่อยมวยนี่
ครับ
เราต่อยมวยสำหรับ
ไว้ป้องกันตัวครับเวลาแบบว่ามีคนแบบว่า
ไม่ได้มีโปรเจกต์พิเศษอะไร
ไม่ดีไม่ร้าย ไม่บอกครับ โอเค
ไม่ได้บอกว่าไม่มีแต่ว่าไม่บอก
ไม่บอกไม่บอก
อาจจะเห็นผลงานของเราในทักษะการต่อยมวยอย่างเงี้ยเนาะทางหน้าจอ
อาจจะเห็นโฟร์ต่อยมวยแบบว่าคิวบูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเออหน้าอะไรเงี้ยเออ
หันไปมองหน้าเพื่อนด้วย
อย่าต่อยกูแล้วกัน
อ่ะ
เขาบอกซ้อมมวยมาต่อยกองทัพเหรอ
อ่าเอ้ยไม่ได้อะตอมเป็นแบบว่าเด็กน่ารักไม่ต่อยไม่ต่อย
เออ โอเคดีดีดีละ
โอเคเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะ